สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ
ตัดไปใส่ตู้เย็นไว้อ๋อ
วันนี้วันเกิด โอค่ะ
บ่มีตู้เย็นนะ
ขอบคุณ
ตู้เย็นเต็มหมดเลย
ขอบคุณสู้ๆกับอาอีนะคะ ที่เอาเค้กมาให้นะคะ นี่ค่ะวันเกิด โอนะคะทุกคน
เออวันหลังมึงก็อยากกินนะอยากไอ้อี
มากินทุกคน มาช่วยกินนะคะทุกคน
เทื่อหน้าบ่ต้องสั่งอันใหญ่ปานนี้อันใหญ่ปานนี้มันต้องอีแตกไปเอา
อันนี้พิเศษ อันที่พิเศษนิดหน่อยนะอยู่
แม่ไปฮอดมันสิบ่เละบ่พญาลามันคือหนังแท้ดอก ตำปลาตำงาซ่ามาเนาะเอาบ้างแต่ขากันยังยอนอยู่
อันนี้ อันนี้พิเศษนะคะ อันนี้พิเศษนะจ๊ะทุกคน คุณแม่เลี้ยงค่ะ คุณแม่บอกว่า ถ้ากูรวยกูจะซื้อเค้กให้
ถ้ามึงถูกถ้ากูถูกหวยกูจะซื้อเค้กอันใหญ่ๆให้มันเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่บอกครับว่า
ซื้ออันละ 300ก็พอแล้วเค้กอ่ะอย่าไปซื้อหลาย
ถ้าคี
เดี๋ยวจะสามก้อนพอ
มันได้ไป มันไปง่ายมากคล่อง
อันนี้ค่ะปอนใหญ่มากค่ะปีนี้นะคะ
มามา
ครบรอบ 34 ปีค่ะ
เกิด
ขอบคุณทุกคนนะคะ
คน
นะคะ
เกิดนี่
นี่ค่ะ
สระเอกอไก่สระอีบ่
<laughs> ดอกมันเกิดแล้วออกบอกแล้วนะ
แม่น ดอเด็ก
มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอาอีนะคะสู้ๆค่ะ ขอบคุณนะค่ะ นี่ค่ะกำลังทานข้าวด้วยกันค่ะ เค้กด้วยค่ะ
เอาเข้า
เค้กด้วยค่ะเนี่ย
โอ้เข้ามาหาหมอ
นี่บ่
ยาย
ฮะ
เออ
เอาเงินในกระเป๋าเจ้ามามีจักบาท
หืม
เอาเงินในกระเป๋าเจ้ามามีจักบาท
นี่ค่ะ
สิผูกแขนน้องโอเงินเอางานก่อน
ว้ายไม่เป็นไร
บ่เอาเขาก็ลงเฟซตัวสี่หาคนก็ได้เงินผูกแขนหลาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
ผูกเสร็จแล้วเขาก็อ้อมมาตั้งหลังแบบตั้งหลังกล้องกันก็เอาเงินเก่า มาผูกแหมกะ
ยิงต่อ